เปิดประวัติ พิชิตชื่นบาน ทนายความตระกูล ชินวัตร เอี่ยวคดีถุงขนมสองล้านเปิดเหตุผล ทำไมยอมถอยคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งอ้างช่วยนายกรัฐมนตรี นิด ไม่ต้องคอยตอบคำถามประเด็นจริยธรรม ช่วงเพิ่งรับตำแหน่ง ใครที่ติดตามการเมืองไทยมาตลอดหรือที่ชอบเรียกกันว่าคอการเมือง เมื่อวานปรากฏข่าวนายพิชิต ชื่นบานว่าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีประกาศไม่ขอรับตำแหน่งรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีเศรษฐา แต่ยืนยันว่าตนเองคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีลักษณะต้องห้าม ผมขอยืนยันว่าคุณสมบัติผมครบถ้วนถูกต้องทุกประการ ไม่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามใดๆ ทั้งสิ้นแต่เพื่อให้ประเทศชาติและรัฐบาลเดินหน้าในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้โดยเร็ว เนื่องจากยังมีอีกหลายเรื่องที่เป็นเรื่องเร่งด่วน ผมจึงขอไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีในครั้งนี้ นายพิชิตกล่าวอย่างไรก็ตามต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยที่ให้โอกาสและเห็นความสำคัญของตนเองมาโดยตลอด ขณะนายนรวิทย์ล่าแหล่งสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยโพสต์เฟซยืนยันกรณีนายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยประกาศขอไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เพราะขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามใดๆ โดยทั้งนายพิชิตและพรรคเพื่อไทยได้ตรวจสอบคุณสมบัติของตนเองและผู้ที่จะได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งอย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกประการ แต่การที่นายพิชิตยอมถอยไม่รับตำแหน่งเป็นเพราะเพื่อให้เกิดความราบรื่นคล่องตัวและให้ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ต้องคอยตอบคำถามเรื่องนี้ในช่วงแรกของการรับตำแหน่ง เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่รัฐบาลต้องเร่งทำเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ซึ่งตนเคารพและชื่นชมกับการตัดสินใจเพื่อส่วนรวมโดยไม่ยึดติดกับตำแหน่งของนายพิชิตในครั้งนี้เป็นน้อยอ้างยิ่งแต่ตนยังยืนยันว่านายพิชิตเป็นผู้มีความเหมาะสมกับตำแหน่งรัฐมนตรีดังกล่าวด้วยทั้งความรู้ความสามารถที่เป็นที่ประจักษ์ตลอดมาผ่านการทำงานใหญ่หลายงานทั้งเพื่อพรรคเพื่อไทยและเพื่อส่วนรวมแต่เมื่อสถานการณ์ที่ต้องเร่งเดินหน้าตั้งรัฐบาลให้เรียบร้อยแล้วตนหวังว่าจะได้เห็นชื่อของนายพิชิตอีกครั้งในคณะรัฐมนตรีชุดต่อต่อไปประวัตินายพิชิตชื่นบานจบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ม.รามคำแหง ปริญญาโทนิติศาสตร์มหาบัณฑิต ม.ธุรกิจบัณฑิต สาขากฎหมายมหาชน เนติบัณฑิตไทย ปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต รัฐศาสตร์ ม.รามคำแหง ปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นหัวหน้าทีมทนายความต่อสู้คดีให้ครอบครัวชินวัตรตั้งแต่พรรคไทยรักไทยถูกรัฐประหาร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อมาศาลสั่งจำคุก หก เดือนไม่รอลงอาญาต่อเนื่องจากคดีถุงขนม สอง ล้านบาทยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ ชินวัตรมีบทบาทในฐานะสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย และอยู่เบื้องหลังในกลั่นกรองระเบียบกฎหมายให้ ยิ่งลักษณ์ยังทำหน้าที่ในฐานะหัวหน้าทีมทนายความสู้คดีจำนำข้าวหลังเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคเพื่อไทยได้แตกพรรคมาสู้กติกาเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสม โดยตั้งพรรคไทยรักษาชาติ ทสช. ขึ้นมาพิชิตได้เข้ามาเป็นประธานที่ปรึกษากฎหมาย ไทยรักษาชาติ แต่ไม่ได้นั่งอยู่ในกรรมการบริหารพรรคกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ยุบพรรคในเวลาต่อมา ยืนยันติดโผรัฐมนตรีไม่ใช่ต่างตอบแทน นายพิชิตให้สัมภาษณ์กับสื่อดังเจ้าหนึ่ง ยืนยันว่าเป็นความเข้าใจผิดอย่างรุนแรงเลย ผมช่วยงานพรรคมานานแล้วทำงานหนักในฐานะที่ปรึกษาให้ความเห็นทางกฎหมายแต่ไม่ชอบออกหน้า เพราะผมไม่ได้หิวแสง แถมเจ้าตัวยังท้าให้ไปสอบถามความจริงจากคนเก่าคนแก่ของพรรคอย่างภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรครวมถึงนักการเมือง ดาวรุ่งซุปตา ที่เป็นดาวอภิปรายในสภาอาทินางสาวจิราพร สินธุไพรสสร้อยเอ็ด นายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลสสเลยที่เขานับเป็นลูกศิษย์ลูกหา นายพิชิตเน้นย้ำถ้าจะคิดเรื่องตอบแทนตอนน้องสาว ยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลทำไมผมไม่ได้เป็นไรเลย และนายกรัฐมนตรีปูนี่เมตตาผมที่สุดแล้วทำไมไม่คิดกลับกันบ้าง ยืนยันไม่มีหรอกครับตัวนาย ไม่เกี่ยวกับท่าน ทักษิณเลย